สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้มีสินทรัพย์ ที่มามหาศาลนะคะ มากด้วยราชยศ แล้วก็ทรัพย์สินนะคะ กรองนะคะ ล้นเหลือนะคะ ได้ทำกินทำทานได้สร้างบุญสร้างทานนะคะ คุณแม่สวยสกลนครนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ก็รับหน้าที่นะคะ เป็นคุณครูเต้นแอโรบิกนะคะ เป็นคุณครูเต้นแอโรบิกนะคะ และวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ เมื่อวานเดินทางไกลนะคะ แต่ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ต้องทำนะคะ คุณแม่ก็จะพาท่านดู พระอาทิตย์ขึ้นในริมฝั่งหนองหานนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ สักครู่คุณแม่ก็จะไปเปิดเพลงเต้นนำแล้วนะคะ สักครู่ก็ ทักทายยามเช้านะคะ ทักทายยามเช้า ถ้าไม่ทักทายคิดถึงกันนะคะ เมื่อวานก็ เดินทางไกลนะคะ ไปปากช่องนะคะ ไปรถส่วนตัว ล้ามากนะคะ กลับมาก็มี น้องนะคะ เอาสินค้ามาส่งให้ เขาบอกว่าสงสารไม่สวยแล้วเดินทางไกลเขาก็เลยมาส่งให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาว2,000 ปี
สุดยอดหุ่นดีมากเลย
สาว2,000 ปีนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองนะคะ บรรยากาศสวนลูกนะคะ บรรยากาศสวนลูกเดี๋ยวคุณแม่ก็ไปเต้นนำแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางไกลเหนื่อยมาก เหนื่อยมากนะคะ แต่ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ต้องทำนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พบกันนะคะ พบกันสวัสดีค่ะเฮีย
มาเช้านะวันนี้
เวนค่ะ เวนเต้นค่ะ เวนเต้นค่ะ วันนี้เวลาเที่ยงนะคะ เจอกันไลฟ์สดนะคะ วันนี้ไลฟ์สดยาวเลยนะคะ จากเวลาเที่ยงถึง5 ทุ่มเลยนะคะ FC สายบุญนะคะ เตรียมรับ F สินค้าราคาถูกเลยนะคะ สินค้าราคาถูก ถูกมากสวยมากนะคะ เมื่อคืนลงคลิปให้ดูนะคะ ถูกมากสวยมากนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะเฮีย เฮียเศรษฐี
ไลฟ์หน่อยไลฟ์หน่อยวันนี้มาเจอ
ยูทูบเบอร์
เจออะไรสวยก็สวยใช่ไหมได้ออกกำลังกายด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ใช่ ค่ะสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสวยมากเลยนะคะ พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสวยมากนะคะ สวยมากสีทองนะคะ สีทองสวยมากเลยนะคะ สีทองสวยมาก โอ้พระอาทิตย์สวยๆนางงาม
นางงาม นางงามไปขึ้นสะพานทางนั้นถ่ายแล้วสวยเลยนางงาม
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะยังไม่ไปเลย เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไป พระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์สวยมาก พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นขอบฟ้าสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะพระอาทิตย์มีเรือน้อยด้วยนะคะหาดูยากนะคะ ภาพนี้หาดูยากมากนะคะ หาดูยากมากนะคะ พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้น เหนือขอบฟ้านะคะ มีเรือสองลำนะเรือชาวประมงนะ มีเรือชาวประมงนะคะเป็นภาพที่สวยมากนะคะหาดูยาก ต้องที่ริมหนองหานจังหวัดสกลนครเลยนะคะ ริมสวนลูกนะคะริมสวนลูกนะคะ ริมสวนลูกนะคะของจังหวัดสกลนครนะคะ อยู่กับแม่สวยสกลนครครามสวยนะคะ สวัสดีค่ะสาวสวย
สวัสดีค่ะสาวเก่ง
สาวสวยรวยทรัพย์
สาธุ
สาวสวยรวยทรัพย์ทักทายยามเช้านะคะ
ค่ะ
ทักทายยามเช้ากับผู้รักสุขภาพนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สวยมากนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะไม่บอกว่าอายุเท่าไหร่นะคะแต่เป็นผู้จัดการร้านคิง ของสกลนครใหญ่ที่สุด
สวัสดีค่ะ
คำว่าคิงคือใหญ่นะคะไม่ใช่คิงคองนะคะคิงคือใหญ่นะคะทั้งเก่งนะใจดีนะคะ ค่ะใจดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สาวๆ
โอ้กดไลค์หน่อย
อัน
สาวเรือน้อย
กดไลค์หน่อย
นี้ร้านก๋วยเตี๋ยวโอชา
อันนี้สาวเรือน้อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวโอชามีขายทุกอย่างนะคะ
สวยในซอย
ผัดคะน้าหมูกรอบอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากลูกชิ้นปิ้งอร่อยมากนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวโอชาตั้งอยู่แถวถนนอะไรนะ
เป็นปีดา
ถนนเปรมปรีดาเปิดมาตั้งแต่สมัยรุ่น
โฆษณาหม้อ
อยู่ขางๆร้านจิตรกร
พ่อ้ ข้างๆร้านจิตรกรนะคะเปิดมาสมัยรุ่นพ่อต่อมาเป็นรุ่นลูกก็ยังรสชาติคงเดิมนะคะ
อ่า
อันนี้อะไรนี่สวยๆหมวกสีส้มนี่
<laughs>
เฮ้ยเสือเรือน้อย
สาวสดสวย
อาเมื่อวานเนี่ยช่องเก้าน่ะบ่าย3
สาวเรือน้อย
โมงน่ะ
สาวเรือน้อย
ออกรายการถอน ปากหม้อนางอีทไหน
อันนี้สาวอินทูออนนะคะ
เออ ว่าจังหวัดสกลนคร
อินทูออนเป็นร้านรองเท้านะคะเย็บรองเท้านะคะ
มีจากปากหม้อคุณอีท เอามาโชว์เนี่ย 7-8 อย่าง
เดี๋ยวนี้ไม่เย็บแล้วเกษียณแล้ว มาออกกำลังกายสวยๆอย่างเดียวสวยที่สุดในทีมนะคะสวยรองจากแม่สวยนิดหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ยังลองแม่สวย
ลองจากแม่สวยนิดหนึ่งโอเค
รอย
ลองแม่สวย
คุณแม่แซวเล่นนะคะสวยที่สุดคือแม่สวยของเรานะคะแซวเล่นแซวเล่นเดี๋ยวเพื่อนเหยียบเอาทริปนี้นะคะ จากการนะคะคอยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆนะคะ
สู้
รวยๆนะคะ